สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทาง ดาวโจนส์คืนวันอังคารที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ว่าผลออกอะไรสำหรับดาวโจนส์ ผลออกนะคะ เจ็ดหกสามศูนย์สี่ เจ็ดหกสามศูนย์สี่ พี่น้องให้ อ่ะ เจ็ดหก หกหก เนาะ ทำไมไม่ออก สามหกเจ็ด นะ นี่ค่ะ อย่างน้อยก็ยังได้ เจ็ดหกหกเจ็ด นะคะ กลายเป็น สามมาอยู่หลังนะคะ สามน่าจะไปอยู่ข้างหน้าเนาะ แต่ว่าเมื่อพี่น้องดูลุ้นนะคะ ของเรานะ หนึ่งแปดเจ็ด เนี่ย เจ็ดแปด น่ะ มันออกมาก่อนคู่สุดท้ายค่ะ เกือบจะปิดแล้วมันก็โผล่ออกมาแล้วมันก็ดีดค่ะ ดีดมาเป็นปิด พี่น้องก็ลุ้นเต็มที่เลยนะคะว่าโอ้ยอย่าดีดเลยนะ จบแค่นี้แต่มันก็เหลือเวลาหนึ่งนาทีไงคะ แล้วก็มาดีดนาทีสุดท้ายด้วยแหละ เนี่ยกลายเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้สำหรับวันจันทร์พี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่พลาดไป ทีนี้เราก็มาดูของวันอังคารกันต่อนะคะ วันอังคารพี่น้องจับคู่ให้ ศูนย์เก้า ห้าสี่ ห้าสอง หกศูนย์ สามศูนย์ หกสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ห้าเจ็ด เจ็ดสอง หนึ่งเก้า แล้วก็สองหกนะคะ อันนี้น่าลบนะคะ คิดว่าน่าจะลบค่ะวันนี้ เปิดลบแล้วก็ตอนนี้ก็ยังลบอยู่ สามตัว เจ็ดเจ็ดสอง สองห้า เจ็ดศูนย์ศูนย์เก้า สามเก้า หนึ่งแปด หกศูนย์ แปดสองหก นะคะ สำหรับตัวเน้นนะคะ สำหรับคนที่จะวัดดวงไม่เอาหมดทุกตัว แต่อันนี้เหมือนเดิมค่ะ สิบสี่ คู่ไปกลับก็ เอ่อ สิบสอง คู่ไปกลับก็ ยี่สิบสี่ นะคะ พี่น้องจับคู่ให้ อ่า โอกาสเด้งบนเด้งล่างนะคะ ถ้าใครจัดหมดทุกตัวนะ หกศูนย์ นี่คู่กับ ศูนย์สาม นะคะ ศูนย์เก้า คู่ ห้าสี่ นะ เจ็ดสอง คู่ หนึ่งเก้า นะคะ อ่า มีหลายคู่ค่ะ มีหลายคู่ลองลอง ถ้าจับหมดทุกตัวนะ แต่ถ้าจะให้พี่น้องเน้น วัดดวงนะคะ ก็ที่ชอบเลยนะคะ ศูนย์ ศูนย์เก้าห้าสี่ หกศูนย์สามศูนย์ นะ อ่า หนึ่งสี่ นะคะ หนึ่งสี่ หนึ่งสาม นะ แล้วก็ สองหก แล้วก็ อ่า ห้าสอง เจ็ดสอง อ่ะ เจ็ดสอง นะ เจ็ดสองคู่หนึ่งเก้านะ นี่ เจ็ดสองคู่หนึ่งเก้า นี่ค่ะ มันก็เกือบหมดนั่นแหละ <laughs> ก็จัดหมดนั่นแหละค่ะ จัดหมดเลยนะ ทีนี้สามตัวนะคะ เน้นก็จะมี ศูนย์ ศูนย์เก้า แปดหกศูนย์ แปดสองหก เจ็ดเจ็ดสอง ค่ะ ที่พี่น้องชอบนะ สำหรับสามตัวนะคะ วิ่งตรงเลยไม่ต้องโตด <laughs> นะ หนึ่งบาทก็ยังดีนะคะ ยังไงก็ได้เยอะกว่าโต๊ดนะ ทีนี้สำหรับดาวโจนส์คืนนี้นะคะ พี่น้องก็ขอให้เป๊ะๆปังๆนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ ผิดพลาดประการใดพี่น้องก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ทุกๆแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจพี่น้องก็ขอขอบพระคุณเช่นกันนะคะ อขอบพระคุณมากๆเลยที่อยู่ด้วยกันเป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อน ตื่นมารับทรัพย์กันทุกคนนะคะ ดาวโจนส์คืนวันอังคารตื่นมาก็เช้าวันพุธรับเฮงๆปังๆนะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ